โลกปัจจุบันหมุนอยู่ภายใต้กรอบของสังคม ในกล่องสี่เหลี่ยมที่บีบคั้นและกดดันให้ชีวิตต้องดิ้นรนแข่งขันกัน ถ้าหากมีหลุมดำที่สามารถพาเราก้าวข้ามมิติโบยบินไปสู่อิสรภาพได้จริงก็คงดี จากแนวคิดดังกล่าว จึงได้ถือกำเนิด teleport ประตูลับที่พาผู้ชมหนีออกจากโลกใบเดิมอันสิ้นหวัง สู่โลกอีกใบที่ใจเราปรารถนาณอีกฟากฝั่งหนึ่ง ด้วยการรังสรรค์ของGONGKAN ศิลปินผู้แจ้งเกิดจากมหานครนิวยอร์ก The Boy from Darkness รูปปั้นเด็กหนุ่มผู้เสมือนเป็นตัวแทนของศิลปินกำลังเดินทะลุผ่านมิติเวลาที่ครั้งนี้ไม่ใช่การหลีกหนีจากสิ่งใด แต่เป็นการโคจรมาพบกันของตัวเองในห้วงเวลาต่างๆ เป็นการทักทายถามไถ่แบ่งปันชีวิตคำแนะนำจากอดีตแก่ปัจจุบัน เพราะมนุษย์ไม่อาจยิ่งใหญ่เหนือกฎของกาลเวลา จึงทำได้เพียงเฝ้ารอต้อนรับการมา และบอกลากับการจากไป